สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ งานนี้มีเสียว ปาหี่ เป็นเรื่อง ส่อลามใหญ่ กลายเป็นชนวน ยุบพรรคพลังประชารัฐ จะเป็นอะไร ก็มันพรรคผมทั้งนั้น ไหนๆก็ไหนๆ ว่ากันตรงๆไปเลย กูจะเอาแบบนี้ใครจะทำไม แบไต๋กันชัดๆ บิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ยืนยันเสียงแข็งกับนักข่าว ระหว่างลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งซ่อม กรุงเทพหลักสี่ กลัวไม่ชัด ย้ำกันเน้นๆอีกที ระหว่างเดินสายที่จังหวัดชัยนาท ยี่สิบเอ็ด สส กบฏผู้กอง ทีมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ต้องย้ายไปอยู่พรรคใหม่ ก็จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล สนับสนุนรัฐบาล ไม่ต้องห่วงแผนซ้อนแผน แต่จบกันดื้อๆบทสรุปคือ ถ้าเดินแต้มตามพี่ใหญ่ สูตรนี้หนีไม่พ้น ปาหี่ระดับโลก หนึ่งพวกสองพรรค ผลักกวน ร้อยเอกธรรมนัสไปตั้งพรรคเศรษฐกิจใหม่ แล้วอัญเชิญกลับเข้าร่วมรัฐบาล เวียนเทียน ออปชั่น แลกโควต้ารัฐมนตรี เซียนยกนิ้วให้ แต่ไม่รู้นิ้วไหน คนคิดเหลี่ยมนี้ได้ต้องเก๋าเกม เขี้ยวมาก และด้านจริงๆปัญหาที่จะตามมาคือรายการเกลี่ยโควต้ารัฐมนตรีแลกกับ ยี่สิบ กว่าเสียงของทีมกบฏผู้กองที่เทียบอัตราส่วน เจ็ดต่อหนึ่ง ก็แลกของสมนาคุณได้ สาม เก้าอี้ นี่แหละจะต้องตีความกันและในหมู่พรรคร่วมรัฐบาล สาม เก้าอี้รัฐมนตรีกับทีมกบฏจะตะลุมบอลยื้อยุดฉุดกระชากกันเองในเกมปาหี่ภายในค่ายพลังประชารัฐ หรือจะลามมั่วนิ่มกับโควต้าของพรรคร่วมรัฐบาลอาการที่เป็นทีมกบฏผู้กองนัด ปักหมุด เล็งเป้าหมาย เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ โควต้าของพรรคชาติไทยพัฒนา ยื่นโนติส ให้นายกรัฐมนตรี ปรับครม.แลกองค์ประชุมสภา ถ้าออกมามุกนี้บอกได้คำเดียว มันพะยะค่ะเพราะเจ้าของโควต้าอย่างเสี่ยท็อป วราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีทรัพยากร ก็ธรรมดาที่ไหน ยี่ห้อทายาท บรรหารศิลปอาชา การันตี ถึงนาทีนี้สั่งสมบารมียืนด้วยลำแข้งตัวเองแน่นๆ ทีมแบ็กอัพก็ระดับคอแดงเหมือนกันที่สำคัญมองด้วยสายตาเป็นธรรม วัดกันที่เนื้องานที่ผ่านมา สอง ปีกว่า วราวุธไม่ทำให้เสียชื่อทายาทอดีตนายกบรรหาร ประเภทบ้างานเหมือนเตี่ย ลุยขึ้นเขาลงห้วย ดำน้ำทะเลสำรวจปะการัง ปะชะดะกับ เอ็น จี โอ รักษาป่า เป็นรัฐมนตรีที่เล่นบทปู่โสมเฝ้าทรัพยากรธรรมชาติของแผ่นดิน ทำให้กระทรวงทรัพยากรกลับมาทำหน้าที่ได้ตรงตามภารกิจชื่อกระทรวง เปลี่ยนภาพเน่ายุคก่อนที่อดีตรัฐมนตรีส่วนใหญ่จ้องเข้ามาขุดทอง กอบโกยหัวคิวจากงบประมาณ ตั้งโต๊ะซื้อขายตำแหน่งข้าราชการ ฉะนั้นมันมีเหตุผลอะไรจะเปลี่ยนคนทำงานออกเส้นเกมปาหี่ นี่ยังไม่พูดกันในมุมเรื่องความเหมาะสมตอนผู้กองนัทออกจากความเป็นรัฐมนตรีเพราะมีพระบรมราชโองการถ้าหากพลเอกประยุทธ์เสนอชื่อขึ้นไปใหม่จะสุ่มเสี่ยงหรือไม่เอาเข้าจริงมันไม่ง่ายเงื่อนไขสถานการณ์ไม่หมูในยุคหมูโคตรแพง แต่ถ้าหากเขาจะเอาซะอย่างเล่นกันแบบด้านได้อายอด บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จำเป็นต้องลากอำนาจต่อเพื่อทำตามบทเพลงคืนความสุขให้คนไทยปล่อยให้บิ๊กป้อมในฐานะผู้จัดการรัฐบาลดึงก๊วนกบฏผู้กองนัทกลับร่วมรัฐบาลขุมอำนาจสามปอแบบพวกเดียวแยกเป็นสองพรรคก็คงต้องหักโควต้ารัฐมนตรีกันเองในพลังประชารัฐไปยุ่มย่ามกับพรรคร่วมรัฐบาลประวัติศาสตร์การเมืองยุคอำนาจสามปออาจอุกอาจไปกันใหญ่คนที่ผวาหนักกว่าใครคือรายของเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานและเสี่ยโอชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี ดี อี เอส สองขุนศึกสายตรงทีมเสตึกไทยคู่หูรักยมปรปักษ์สำคัญผู้กองนัท โอกาสโดนเอาคืนสอนเชิงมวยกระดูกอ่อนกับมวยกระดูกแข็งโดยเฉพาะเก้าอี้รัฐมนตรี ดี เอ เอส คือเป้าหมายแรกที่ร้อยเอกธรรมนัสปักหมุดตั้งแต่ต้นแต่โดนอ้างสัญญาณพิเศษต้องหลบไปอยู่ห้องแถวกระทรวงเกษตรแถมลางบอกเหตุเสี่ยโอดันซวยติดเชื้อโควิดช่วงเข้าได้เข้าเข็มพอดี แต่ทั้งหมดทั้งปวงเกมปาหี่ในค่ายพลังประชารัฐอาจไม่จบตามเจตนารมณ์ของทีมบิ๊กบราเธอร์เพราะมันส่อขัดเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ หกสิบ ตามเสียงทักของเซียนกฎหมายการตะเพิดกบฏผู้กองผลพรรครวบรัดตัดความเร็วจนผิดสังเกตเหมือนจงใจปล่อยเสือเข้าป่าปาหี่ส่อลามใหญ่กลายเป็นชนวนยุบพรรค ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ